เป๊ปยอมรับแมนซิตี้ฟอร์มดรอปคือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือคนเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมายอมรับแบบตรงไปตรงมาว่า เขารู้ดีว่าไม่ช้าก็เร็วทีมจะต้องเจอช่วงฟอร์มตกซึ่งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในวงการฟุตบอล โดยตอนนี้เรือใบสีฟ้ากำลังอยู่ในช่วงย่ำแย่หลังแพ้ 5 เกมติดต่อกันในทุกรายการ โดยล่าสุดพ่ายคาบ้านให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปแบบขาดลอย 0-4 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ช่วงนี้ถือเป็นฟอร์มที่น่ากังวลที่สุดในยุคของเป๊ป เพราะแม้แต่เกมในเอติฮัดสเตเดียมพวกเขายังโดนไก่เดือยทองเล่นงานอย่างหนักหน่วง จนแฟนบอลเริ่มตั้งคำถามถึงโอกาสป้องกันแชมป์ที่ดูจะยากขึ้นเรื่อยๆ กวาร์ดิโอลาพูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันของทีมว่า ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงที่เปราะบางมาก เราต้องหยุดผลการแข่งขันที่ย่ำแย่ให้ได้ เพราะชัยชนะเท่านั้นที่จะช่วยสร้างความมั่นใจและพลังบวกให้กับทีม แต่หลังจากอยู่กับทีมมา 8 ปีผมรู้ว่าเรื่องแบบนี้จะต้องเกิดขึ้นไม่ช้าก็เร็ว แม้จะยอมรับว่าผลการแข่งขันช่วงนี้ไม่ดีแต่เป๊ปก็ยังคงมองในแง่ที่เป็นไปได้ ผมไม่คิดว่าเราจะแพ้เกมในพรีเมียร์ลีกถึง 3 นัดติดแต่เราต้องเริ่มกลับมาเล่นให้คงเส้นคงวาอีกครั้ง ฟุตบอลมันเป็นแบบนี้ บางครั้งคุณก็เจอช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบไม่คาดคิด เป๊ปต้องเร่งหาวิธีดึงฟอร์มของทีมกลับมาโดยเร็วเพราะฤดูกาลนี้ยังมีเส้นทางอีกยาวไกล แต่ทุกคะแนนในพรีเมียร์ลีกก็มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ